สวัสดีครับ ผมหลอดน้ำส้มคั้น ผู้คั้นความอร่อยของมีม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงมีม Confused Nick Young ผมเชื่อว่ามีมเมอร์หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับชายเอียงคอทำหน้ามึนๆงงๆคนนี้ เขาคือนิโคลัส แอรอน ยัง สมญานาม nick young หรือ Swaggy P เป็นนักบาส เอ็น บี เอ มืออาชีพ ซึ่งมีมนี้ก็มาจากคลิปสัมภาษณ์ชีวิตประจำวันของ nick young จากรายการ Through the Lens ตอนที่ สี่ ชีวิตประจำวันของ nick young จากยูทูบเบอร์ช่อง Cassie Athena ซึ่งคลิปนี้ก็ถูกอัปโหลดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งขณะที่ถ่ายนั้น บทสนทนาของแม่นิก เมียอายัง ก็บอกกับกล้องว่า เมื่อก่อนนั้นนิกอยากจะโตเป็นตัวตลก ซึ่งก็ทำให้นิกทำหน้ามึนงงจนเกิดเป็นมีมนี้ขึ้นมา โดยจังหวะที่เป็นมีมนั้นก็มีมือดีแคปภาพที่ว่าไปตัดต่อและเล่นครั้งแรกบน Twitter โดยผู้ใช้ World Star Funny ในภาพนั้นแปลได้ว่าขณะเอลคาโปเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดของเม็กซิโก ยังหนีออกจากคุกที่มีระดับความปลอดภัยสูงที่สุดได้ถึง สอง ครั้ง แต่เราแค่แอบออกจากบ้านยังทำไม่ได้เลย และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีเดียวกันนั้น แชทจอแดน ยี่สิบสาม โพสต์ภาพนิกในชุด Man in Black พร้อมเครื่องลบความทรงจำ ซึ่งในแคปชั่นแปลได้ว่า เมื่อพ่อและแม่ถามถึงเรื่องแฟนหลังจากที่คุณเลิกกันไปแล้ว ทั้งนี้ยังมีมีมที่เกิดขึ้นมาอีกมากมาย รวมไปถึงภาพกิฟต์ยอดนิยมที่พวกเราชอบใช้กัน จนทำให้มีมนี้ถูกจัดเป็นมีมยอดเยี่ยมอันดับที่ แปด จาก The Guardian ในปี สองพันสิบห้า โดยผลโหวตยอดนิยม ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมีมที่น่าสนใจ ทั้งนี้ผมหลอดน้ำส้มคั้น ขอขอบคุณมีมเมอร์ทั้งหลายที่เข้ามารับชมมีมแก้วนี้ สวัสดีครับ